สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่บริเวณด้านหน้าบ้านของลุงพลนะครับ สวัสดีลุงพลด้วยนะครับ สวัสดีครับนะฮะ ก็ตอนนี้อยู่หน้าบ้านแล้วนะครับลุงนะครับ ตอนนี้ อดิศรประจำการหน้าบ้านลุงแล้วนะครับ เข้าเวรแล้วนะครับ เข้าเวรแล้วนะฮะ วันนี้เป็นรักษาการนะฮะรักษาการบริเวณหน้าบ้านนะฮะ นี่นะฮะตอนนี้เหตุการณ์ปกติดีนะครับ นะ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอดิศรแฟมิลี่แล้วก็ช่องสำรองนุกกี้แฟมิลี่ด้วยนะฮะ นี่ครับเป็นรปภนะฮะรักษาความปลอดภัยนะฮะอยู่บริเวณหน้าบ้านลุงนั่นเองนะครับ วันนี้ลุงไม่อยู่นะฮะพาแอดมินไปอบรมนะฮะ เห็นว่าไปอบรมการขายนะครับเนาะ การตลาดออนไลน์เนาะนะครับ ก็ วันนี้ก็ มารักษาการช่วยกันนะครับ FC ท่านไหนชมคลิปแล้วนะฮะคอมเมนต์ใต้คลิปให้กำลังใจ พวกเราด้วยนะฮะเรายูทูบเบอร์ซ้ายลุงพลทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับผมนะฮะ
ทักทายเข้ามาในช่องผมด้วยนะ
ครับผม
หลายนะหลาย
เมื่อเช้ากำลังขับรถได้แต่จิ้มเอา ก็เลยพิมพ์ไม่ได้จิ้มเอา <laughs> จิ้มเอาเมื่อเช้า ช่วงที่ทักทายไงกดสติกเกอร์เพราะว่าขับรถอยู่ นี่ฮะ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ปกติครับ
ปกตินะครับ ไม่ได้ขึ้นไลฟ์อีกแล้วใช่ไหมครับ
อยากจะขึ้นอีกครับ
อ๋อนะฮะนี่นะครับหลังจากเมื่อเช้าไลฟ์ไปอดิศรก็เข้ามาทักทายนะครับ ว่ามาดูว่าเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างปลอดภัยไหมปกติไหมนะฮะ เพราะว่าพี่ต้นฮักที่อยู่ใกล้ที่สุดแล้วนะฮะอยู่บ้านลุงนะฮะนี่ข้างบ้านเลยเฝ้ารั้วให้ด้วยนะครับ ตอนเย็นนะฮะ นี่ตอนกลางคืนมาก็เปิดไฟเองด้วยใช่ไหมเนี่ยหลอดไฟพี่ใช่ไหมเนี่ย
หลอดไฟลุงพันธุ์หลอดไฟของลุงไทยบ้านนอก
อ้าวเหรอแล้วไปต่อไฟมาจากไหนเนี่ย ต่อไฟมาจากบ้านพี่
ใช่
อ๋อแต่เป็นหลอดไฟของลุงพันธุ์
ใช่
พี่แสดงว่าตรงนี้มันมืดก็เลยต้องมีหลอดไฟหนึ่งหลอด นะฮะโอ้ดีมากเลยนะครับ จุดรักษาการความปลอดภัยนะฮะ ตรงนี้นะครับ
เขาไม่ได้นั่งมากไปครับ
กินข้าวหรือยังพี่
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ มันมือถือเป็นอะไรนะครับ มือถือเล่นเองนะครับงงเลยนะฮะ อ๋อปุ่มมันล็อกปุ่มเสียนะปุ่มเสียปุ่มล็อกเสีย จะชอบเล่นเองนะครับ โอเคเรียบร้อยนะฮะนี่นะฮะมาดูบรรยากาศสดๆหน้าบ้านลุงนะครับกับอดิศรแฟมิลี่นะครับ คลิปนี้เราจะไลฟ์กันแบบ real time เลยนะฮะ ไลฟ์กันแบบ real time เลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับเอาข้าวมาส่งอดิศรใช่ไหม
จ้าจ้า
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
เอามาส่งใครเนาะนะครับ
ส่งบ้านนี้ค่ะ
ส่งบ้านนี้นะครับโอ้โห
บ้านนี้อยู่หรือเปล่าคะ
บ้านนี้มีใครอยู่ไหมนะครับป้าซอเอาข้าวมาส่งนะครับ
หลังบ้านก็ได้ค่ะ
ป้าซอนี้บริการส่งถึงที่นะฮะ ค่าจัดส่งฟรีนะครับจัดส่งฟรีเสียแต่ค่ากับข้าวนะฮะนอกนั้นเดินส่งเลยนะครับไม่มีการบวกเพิ่มด้วยนะครับ ตอนนี้ป้าซอก็เข้าไปในบ้านนะครับไปส่งของอยู่นะครับ นี่นะครับบรรยากาศที่หน้าบ้านนะครับ สวัสดีครับแอดเบนนะครับ พี่เบนก็มาหน้าบ้านลุงนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะแวะไปเยี่ยมคุณย่าอาชิด้วยนะครับกับอดิศรและน้อง Nukky นะฮะ เราจะไปเยี่ยมคุณย่าอาชิด้วยเพราะว่าคุณย่าไม่สบายนะเมื่อวานนะฮะเห็น ท้องเสียเนาะแล้วก็ ไปเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลรักสกลที่สกลนครนะครับ ก็เห็นว่าเข้าน้ำเกลือไปด้วยนะครับแล้วก็ อาการดีขึ้นแล้วก็กลับมาพักที่บ้านนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมให้กำลังใจคุณย่าอาชีกันนะครับ FC ท่านไหนนะครับ ที่เป็นห่วงคุณย่านะครับเดี๋ยวไปด้วยกันนะฮะ นี้ ได้ยินเสียงเบาๆมาจากช็อปมาดิพีทนะครับมาดิพีทมี สันทนาการนะครับร้องเพลงกันนะครับกับเฮียตีนะ สำหรับ ท่านไหนนะครับ FC ลุงพลป้าแตนทุกท่านนะครับที่อยากจะสนับสนุนนะครับพวกเรานะฮะเรายูทูบเบอร์สายลุงพลนะฮะอย่าลืมนะครับ สั่งผลิตภัณฑ์นะครับรูทินแซนะฮะ0988455571นะรูทินแซนะครับอย่าลืมสั่งในนามช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ รีอา0845108888นะครับสำหรับท่านไหนที่อยากมีตัวช่วยนะฮะ ชามาดิพีทก็0633235012นะครับสั่งกันได้เลยผ่านช่องอดิศรนะครับไลท์มิกนะครับสั่งได้เลยนะผ่านช่องอดิศรนะครับ ก็เป็น ของผู้พันชูนะครับที่มาเปิดตลาดนะครับไลท์มิกนะครับ ก็สั่งได้เหมือนกันนะฮะ เบอร์โทรศัพท์สามารถดูจากชุมชนช่องนะครับ ของผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับที่ถ้าจดไม่ทันนะครับ ดูได้จากชุมชนนะครับที่อดิศรเอาไปปักไว้นะครับ รักพวกเรานะครับดูแลพวกเรานะครับผ่านผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ได้กล่าวถึงไปนะครับนะฮะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ